สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็ 6 โมงแลงแล้ว เฮ็ดหยังวะติ เกษตรพึ่งตนเอง <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว็น เบิ่งเอา ใกล้สิเข้าฤดูแล้งแล้ว บาดนี้เลยสูบน้ำในสา สูบน้ำในสาไปใส่ไฮ่นา ไฮ่นาก่อนหน้านั้นกะตัดตอซังครับ ตัดตอซังเพื่อว่าสิสูบน้ำใส่แล้วก็ให้หญ้ามันขึ้น ให้หญ้าเกิด อันนี้คือเครื่องยนต์สูบเดี่ยวคูโบต้าครับ ดัดแปลงจากรถไถเดินตามเป็นนางขับ บาดนี้ก็ 6 โมงแลงแล้วล่ะ มาเบิ่งระดับน้ำแต่ละไฮ่ ว่าสิได้พอบ่ประมาณนี้ล่ะ น้ำในสา <laughs> เบิ่งเอาน้ำพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแล้ง ยามแลง กกยางกำลังใหญ่ นี่ครับ ตัดตอซัง เลียบราบคาบแล้วก็สูบน้ำใส่ เพื่อว่าสิให้หญ้ามันขึ้น เพื่อว่าสิเลี้ยงแพะนะครับ ส่วนไม้พะยูงกะงามสั้นสังหลาง <laughs> ยามมื้อแลง เมียก็ลงมาชมบรรยากาศยามมื้อแลง <laughs> ขี่จักรยานลงมา เอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเดย์ อะไร เลือด เออ เดี๋ยวพ่อขึ้นไปแม่ ถ่ายวิดีโอก่อน เมียก็ง่วนเกี่ยวกับการปลูกแปลงผักอยู่ประมาณนี้แหละ <laughs> ผัวก็มาสูบน้ำใส่ไฮ่นา เอา เว้าสู่ฟังซั่นดอกหว่า อันนี้ก็ 6 โมงแลง 6 โมงสิเคิ่งละมั้ง ประมาณนี้ล่ะ เบิ่งดู สูบน้ำลวดๆ บาดนี้สาหน่วยนี่เลิก 4 เมตรเด้พี่น้อง เลิก 4 เมตร บ่ได้ปล่อยปลา แต่ว่าส่วนหลายสิเป็นปลาธรรมชาติครับ ปลาค่อมีโตส่ำแขนนี่แหละ <laughs> 4 เมตร เบิ่งเอา จักปีแล้วบ่ได้สูบ นี่แหละ อันนี้ก็เว้าสู่ฟัง เอา เดี๋ยวสิมาอัปเดตต่อไป ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ